ภพในปรโลกนะ ไม่ว่าสุคติหรือทุคติเป็นที่เสวยผลนะ มหานรกนั่น เสวยผล บาปกรรมทุกข์ทรมานยาวนานนะ ขุมหกในหลายพันล้านปีมนุษย์นะ ก็จะมาอุสธานรกยาวเลยเนี่ย แล้วก็กว่าจะมาโยมโลก นี่เงินของเรา เราเล่นกันแบบญาติมิตรสนุกสนุก แล้วมันเกี่ยวอะไรทำไมเราจะต้องไปเจองี้ ก็นั่นน่ะสิมันน่าศึกษา เห็นไหมจ๊ะว่าทำไม ก็เพราะเราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการกระทำ ล้อมกรรมมานั่นแหละ ซึ่ง ครอบคลุมทุกๆกฎ ขอบคุณสรรพสารสรรพสิ่งทั้งหลาย นี่แหละจ๊ะตัวแสงกฎจักรวาลอนันตจักรวาลทีเดียว ตรงนี้แหละ แล้วใครเราเป็นผู้ ปกครองตรงนี้หรือผลิตตรงนี้นั่นน่ะสิ เราก็ต้องศึกษากันตอนต่อไปแหละ แต่บนสวรรค์นั้นมันที่เสวยทิพยสมบัตินะจ๊ะ ทิพยสมบัติเราจะเห็นว่า เทพบุตรและเทพธิดาเนี่ยแหวนหวนใส่ที10 นิ้วเลยแล้วเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆตามกำลังแห่งบุญที่ทำให้มีทิพยสมบัติเขาไว้โชว์ ที่ตรงนั้นเขาไว้โชว์กันใครมีทิพยสมบัติน้อยก็ไปไกลๆเนี่ยอลีกให้ผู้มีทิพยสมบัติ บริวารสมบัติมากๆเนี่ยเขา ไปก่อน ผู้ที่มีศักย์ใหญ่เนี่ยเพราะมีบุญมาก เขาจะอยู่หน้า มีสิทธิพิเศษ เพราะในความเสมอภาคเนี่ย มีได้เฉพาะให้กระทำความดี ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยเขาให้สิทธิเสรีภาพไปเท่ากัน ทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ นี่นะจ๊ะ แต่ถ้าทำไม่เท่ากันเนี่ย เราจะให้ได้รับผล เท่ากันเนี่ย มันไม่ได้ จะไปเรียกร้องสิทธิเสรีภาพอะไร ในเทวโลกไม่ได้ ก็เพราะเราทำมาเราเป็นผู้ออกแบบชีวิตไงจำได้ใช่ไหมจ๊ะ